สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะหลังจากที่เล่นน้ำทะเลแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวบูกับพาทีมงานนะฮะ ฝั่งลาวเฮามาแวะที่อุทยานราชภัฏนะพี่น้องนะ อ้าวถ่ายรูปกันกัน จากทะเลกลับมาจุดนี้นะฮะเป็นอุทยานที่สร้างขึ้นนะฮะเพื่อแสดงความจงรักนะฮะ อ่ะ
เออ โอ้ย
นี่เลย
เป็นแฟนให้หน่อย
ได้แล้วได้แล้ว นี่ทีมงานนะโอ้โหดีใจร้าย โอ้โหลม ถ่ายรูปถ่ายรูป จุดนี้
มาชมวิวอุทยานราชภัฏที่หัวหินนะครับ
เออ
สวยงามมาก
ชื่ออะไร
สวยงามต้นไม้ต้นอะไรโอ้ยออกจาก
ออกจากทะเล
จะไม้
ทะเล วิวบรรยากาศดีดีสวยสวย
ต้ม
โอ้ยฟังนี้
มีทั้งเจ็ดพระองค์ โอ้ย สวยงามมาก โอ้โห ซูม
จุดนี้เป็นจุดที่พระองค์ทั้งเจ็ดพระองค์นะ ทอดพระเนตรมาฟังนี้
เจ๊เจ๊
ฟังหลังๆท่านผู้ชมครับจะมองเห็นนะฮะแล้วเห็นนะฮะ พระมหากษัตริย์ไทยนะทั้ง เจ็ดพระองค์เนาะพี่น้องเนาะทรงทอดพระเนตรมาฟังด้านนี้มื้อนี้บ่าวกับพาทีมงานทีมงานที่เฮาได้ไปรับมาจากอ่า ประชาอุทิศแล้วก็มาเด่นทะเลแล้วก็มาจอดณจุดนี้ โอ้เป็นวิวที่บอกเลยว่า
วิวสวยสวยงามที่สุดยอด
สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งหลังเป็นภูเขาฝั่งหน้าเป็นทะเล โอ้โห
บรรยากาศก็ดีดีฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆเย็นสบายบรรยากาศดีหลายสิมาเบิ่งบ่อิหยังบ่ก็ติดตาม
สุดยอดขนาดเลย นี่เลย
เบิ่งได้ทางช่อง YouTube เนาะถ้าอยากเบิ่งคลิปเต็มก็เข้าไปเบิ่งรับชมได้เลยช่องไอ้โบ Channel
โบโซลาเซล
โซลาเซล Channel <laughs> ก็ติดตามเบิ่งได้เนาะผลงานของเพิ่นว่ามีหยังแหน่ถ่ายหลากหลายหลายสิ่งหลายอย่างตามเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเนาะที่ผ่านๆมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไปทุกจังหวัดที่ผ่านมาก็แม่นได้เห็นคลิปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้มันก็มีหลายคลิปเขาฝากติดตามเพิ่นเด้อครับ
โบโซลาเซล ปลา
ใครก็ได้บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก็ติดสามารถติดตามได้
เอาปลาหนึ่งนาทีแล้ว เพิ่นสิพาไปข้างใน ไฟเลี้ยวรถสิพาไปทางในปะ โอ้โหงดงามมากพี่น้องเอ๋ยงดงามลายนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะไปสักการะนะฮะสักการะ
ไปสามคนนะไปเดี๋ยว
ปะ พร้อมหรือยังยังวันพร้อม
สังกะละอยู่บนคนบอก
แมน
ไปทางพูดเหรอ
โอ้โห ฝั่งนี้ท่านผู้ชมครับงดงามหลายนะฮะงดงาม ส่วนตัวแล้วก็ถือว่า บ่ฮู้เรื่องราวและข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ครับผม เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าขนลุกเลยเนาะพี่น้องเนาะด้านหลังจะเป็นภูเขานะฮะด้านหน้าขององค์พระมหากษัตริย์นะฮะจะเป็นทะเลเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าเป็นจุดที่ว่าเป็น อ่า เคยลองแจ้งเนาะพี่น้องเนาะเป็นจุด ฐานทัพที่ดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว สุดยอดขนาดไหนพี่น้องเอ้ยสุดยอดขนาดไหน ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเนี่ยพ่อขุนพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะฮะถัดมาองค์ที่สองเนี่ยสมเด็จพระนเรศนะฮะ พระนเรศวรมหาราชถัดไปก็จะเป็นสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ถัดไปอีกก็จะเป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โอ้ งดงามเนาะพี่น้องเนาะตั้งอยู่บนหัตถีหรือว่า ยุทธหัตถีหรือว่าจุดที่เป็น อ่า ภูเขาด้านหลังเนี่ยด้านหน้า จะเป็นทะเล ถัดมาอีกทีก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถัดมาอีกด้านนี้ก็จะเป็น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถัดมาก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเช่นกัน โอ้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เอ่อพระนามเพิ่นคือบ่คือกันเนาะ อ๋อ รัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้ามาบวกกับบ่แน่ใจเด้อพี่น้อง ข้อมูลผิดขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องมาในเชิงท่องเที่ยว มาในเชิง อ่า แบบนักท่องเที่ยวทั่วไปที่มาเที่ยวมาเล่นเมืองไทย โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะฮะทริป ที่จะก่อนกลับเนาะพี่น้องเนาะก่อนกลับแล้วต้องมาแวะสักการะนะฮะขอพรนะฮะเพื่อ อ่าสักการะเนี่ยฮะองค์ พระมหากษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์ของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเห็นได้มาสัมผัสนะฮะ ส่วนตัวบ่าวเองก็เคยมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะน่าจะสองสามครั้ง โอ้
สวัสดีครับ วันนี้ก็ บ่าวโบ้ได้พามา โอ้ บ่ได้มาโดนแล้ว อาจจะเคยมาอยู่แต่บ่ได้มาโดนคักหลายปีอะ สี่ห้าปี
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไสอยู่หม้องใดของเมืองไทย
อยู่ที่ อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ให้จะเล่าเริ่มต้นก่อนว่าทริปแรกที่เราได้มาวันนี้เราพาทีมงานมาจากไสและไปไส
มื้อนี้ก็ได้พากันมา ทะเลหัวหินกันครับ
ทะเลหัวหินนะเอามาฟังนี่เจ้าเป็นหยังกันสองคนนี่
อืมอุทยานราชภัฏ <chuckles>
เป็นพี่เป็นน้องกัน
เป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
โดยเป็นพี่เป็นน้องกันจ้ะมื้อนี้ก็เราเป็นเจ้าภาพพาเที่ยวแล้วก็กับอ้ายโบเราพาเที่ยวมื้อนี้เป็นมื้ออันเป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพาลูกพาหลานมาเที่ยวมื้อ
เนาะ เจ้าภาพพาเที่ยว วันหยุด
อ่า
นี้พา เอฟซี ข้อยก็เป็น เอฟ ซี เราหลายเทื่อแล้วเขาไปเบิ่ง YouTube จากอ้ายคนนี้แหละเราแนะนำรู้จักอ้ายโบอ้ายหยัง
โอ้โห โอ้เป็นเอฟ
อืม
ซี บาโบติโอ่
แม น้เป็น เอฟ ซีเป็น
ดีใจ
เอฟ ซี บ่โบได้ติดตามมาโดนเลยแต่ว่าบ่เคยเห็นตัวจริงเพิ่งเห็นนี่แหละ
บัด บัดที่นี่ เมื่อได้เข้ายาวย่างกาขากาโทษทีเนาะ ครั้งแรกที่ได้ย่าง ก้าวขาเข้ามาในจุดนี้รู้สึกจังไดเดี๋ยวไปข้างหน้าเห็นพระมหากษัตริย์ไทยทั้งเจ็ดพระองค์
โอ้ย รู้สึกภูมิใจหลายเนาะรู้สึกภูมิใจ
โอ้โห
อืม
หลายเพราะว่าบ้านเพิ่นมีแบบนี้เนาะเฮามาเทื่อใดต้องมากราบไหว้ต้องมาบูชาเพิ่น
โอ้โห
อืม
ทุกเทื่อเลยจ้ะที่ได้มาเทื่อนี้จ้ะ
ครับ
ถือว่าเป็น
ที่ว่าเป็นอัน
เป็นบุญวาสนาเขาเด้ที่ได้มาเห็นนะ
แม่นเป็นบุญวาสนาเฮาที่ได้
เออ
น้อยนัก
มาเห็น
มาเทื่อใดก็งดงามนะ
แม่นงดงามเห็นแล้วก็โอ้ยสาธุ
อืม
ก็ถือว่าตัวบาโบเองก็เป็นคนลาวเนาะบัดที่นี่
แม่นอ้ายแม่น
เจ้าในฐานะจะเป็นคนไทยให้เจ้า บอกชื่อแต่ละพระองค์ได้บ่
ละเอียดเกินไปครับ
เด้
อ่าน อ่านบ่ได้ บ่ บ่ บ่คุ้น
องค์แรกองค์แรกองค์แรก
องค์แรกองค์แรกย่างไปองค์แรก
องค์แรก
พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นบ่
เออ ครับ พ่อขุนราม
องค์ที่สองล่ะสมเด็จพระ
ที่สองพระนเรศวร
นเรศ นเรศวรมหาราช
เออนเรศวรมหาราช
เนี่ย ผู้ประกาศอิสรภาพของเมืองไทยเนี่ย
ใช่ ครับ
เนี่ยก็ถ้าเป็นองค์พระนเรศวรมหาราชก็จะมีอยู่ อ่าสามพระองค์ที่ที่ได้มีการประกาศอิสรภาพของเมืองไทยหนึ่งก็จะเป็นการยิงปืนยิงพระแสงปืนโต้งข้ามแม่น้ำสะโตง ตรงพม่า
อ๋อ
วันนั้นแหละที่ท่านประกาศอิสรภาพและก็จะเป็นยุทธหัตถีที่ท่านทรงพระง้าวบนหลังช้างต่อสู้กับ พม่ารามัน
อ๋อ
ประกาศอิสรภาพนะฮะก็จะมีองค์พระพุทธรูปของพระนเรศวรนะฮะอยู่ที่ จังหวัด
ประจวบ
ประเทศอ่างทอง
อ่างทองนะ
อ่างทองนะไปเด้อไปเบิ่งเด้อตอนนี้
ที่ที่ อ่า มันมี
พระแสงปืนโต้งยิงปืนข้ามแม่น้ำสะโตงสะโตงเนี่ย
เออ อนุสาวรีย์อยู่หั้นติ
แม่อะไรก็จะมีองค์ที่พระแสงทรงง้าวนะครับบนหลังช้าง
อ๋อ เออ อ๋อ
แล้วก็มีอีกหลาย สถานที่ที่บาวโบเองได้ไปเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็ถือว่าก้าวขาแรกที่ย่างเข้ามาจุดนี้รู้สึกว่าขนลุกเด้ เพราะว่าได้เห็นนะฮะยุทธหัตถีนะฮะองค์จุดที่ตั้งของพระมหากษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์ด้านหลังจะเป็นภูเขา
เออ
ด้านหน้าจะเป็นทะเลนะฮะคนไทยเขาจะถือในเรื่องของ
นะ เออ
สถานที่ ที่เป็นยุทธหัตถีของเมืองไทย โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะเป็นรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้าเป็นปะ
เออ ใช่ อันที่ห้า
อ่านะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกฝั่งนี้
อา อันนี้
พระเจ้าตากสินตอนนี้
อืม
ทรงยกทัพไล่พม่า
อืมอันนี้ ดังในเรื่องสงครามนะพระเจ้าตากสินเนี่ย ที่ว่า
นี่เลย
อืม
พระเจ้าตากสินเราเราจะสังเกตเห็นอยู่ที่กรุงเทพนะ
เออที่กรุงเทพเป็นวงวงเวียนใหญ่
เจนถนนตากสินวงเวียนใหญ่
ครับเป็นอนุสาวรีย์
ถนนตากสิน
อนุสาวรีย์แกเลย หรือที่จังหวัดตากนะครับ
สาวนางนี่คืออารมณ์ดีตลอดเลยเนาะ เจ้าเป็นยังไงกันสองคนเนี่ย
หนึ่งสอง
เป็นพี่กับน้อง
โอ้
คนนี้เป็นอ้ายคนนี้เป็นน้อง
คนหนึ่งเป็นคนฝั่งซ้ายเป็นนายคนฝั่งขวาเป็นน้อง
เออ
ครบเซตเนาะออกจากออกจากทะเลมากกะมา ไหว้สักการะ
ครับ
นะฮะ
มันคือรับตาอีต้นมัน
องค์พระมหากษัตริย์ไทยทั้งเจ็ดพระองค์ สง่างาม
หนึ่ง
ขนลุกเลยทีเดียวเมื่อได้เห็นและสัมผัส
โอเค หาย
ครับเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เชิญเด้อนะฮะพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวนะฮะมาเที่ยวสถานที่เมืองไทยนะฮะมาจากหัวหินเนาะ มากราบสักการะขอพรนะฮะพระมหากษัตริย์ไทย ทั้งเจ็ดพระองค์อยู่ที่อุทยานราชภัฏ บ่าวเองก็ถือว่าได้มีโอกาสนะฮะพา คนบ้านเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะมาเห็นและสัมผัสกับบรรยากาศที่บอกเลยว่าขนลุก เมื่อได้มาสัมผัส ก็ถือว่าจบคลิปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้จะพาทีมงานกลับแล้วนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่มาคลิปของบาวโบหรือว่าพี่น้องฝั่งลาวอยากจะมาเที่ยวเนาะติดต่อหาบาวโบได้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ยินดีเนาะพี่น้องเนาะพามาสัมผัสกับสถานที่ของเมืองไทยในสถานที่ที่ตัวเองไป นี่เลยนะครับผู้ที่เป็นทีมงานที่สำคัญเลย เอาไปละพี่น้องเอ๋ยนะฮะ